จักรพรรดิเวทมนต์คนโปรดจูเลียสได้เข้ามาในเกม Black Clover Mobile Serve Japan เรียบร้อยแล้วนะครับ เขามี skill อะไรบ้าง ความสามารถจะน่าสนใจขนาดไหน เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Icon Multimedia ศูนย์จำหน่ายคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กปรินเตอร์มือหนึ่งของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับกำลังมองหาคอมพิวเตอร์มือ สอง สภาพนางฟ้าสเปคโหด ผมแนะนำ Textonics Used Computer คอมมือ สอง คอมพิวเตอร์สเปคแรง ราคาย่อมเยาเพียงหมื่นต้นๆ ก็สามารถทำงานเล่นเกม ตัดต่อได้สบายๆ ใครมี plan ที่จะซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่นะครับ ผมแนะนำเป็นอย่างมากเลย ก่อนส่งมีบริการ test ใช้งานเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ให้ผู้ซื้อได้อุ่นใจ ซื้อไปแล้วเล่นได้แน่นอน ถ้าหากภายใน เจ็ด วันเปิดไม่ติดมารับเครื่องใหม่ได้เลย ใช้โค้ดมาจากช่อง Necross จัดส่งฟรีทั่วโลกนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผม Necross สำหรับใครอยากเติมเกม Black Clover Mobile เซิร์ฟญี่ปุ่นก็สามารถ inbox มาสอบถามราคารับเติมได้ที่ Facebook ส่วนตัวของผมได้เลยนะครับจูเลียสเป็นจอมเวทคลาส Attacker สีฟ้าคนใหม่ล่าสุดที่เรียกได้ว่ามาล้ม meta สีแดงอย่างโนเอลซีซั่นสองก็ว่าได้นะครับ เพราะด้วยเรื่องความเร็วที่มีสูงกว่าโนเอลซีซั่นสองถึง หนึ่ง แต้มด้วยกันนะฮะ แต่ถึงจะเฉือนกันเพียง หนึ่ง แต้มคำว่าเร็วกว่าก็คือเร็วกว่าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ และด้วยความสามารถที่ออกแบบมาในด้าน debuffer นะครับ จึงทำให้น่าจับมาลงทีมเป็นอย่างมากเลย คุณสมบัติคร่าวๆของลุงก็คือเมื่อใช้ ultimate ฆ่าศัตรูได้จะได้รับรอบพิเศษ มี skill stun และแถม skill ลด stamina เพิ่ม stamina ให้ด้วยนะครับ น่าสนใจสุดๆเลย เราไปรับชมรีวิว skill กันเลยดีกว่านะครับ skill ที่ หนึ่ง โจมตีเดี่ยว passive ลด stamina ในการเข้ารอบของศัตรูลง ห้าเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม stamina ในการเข้ารอบของทีมเราทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ skill ที่ สอง โจมตีหมู่ passive มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม cooldown skill ที่ สอง ของศัตรู หนึ่ง รอบ และเพิ่มความเร็วให้กับตัวเอง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อใส่การ์ดจะเพิ่ม passive ลด stamina ในการเข้ารอบของศัตรูลง และก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์สร้าง debuff ลดพลังโจมตีนอกเหนือจากเป้าหมายที่กดเลือก สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ skill ultimate โจมตีเดี่ยว passive ติดสถานะ stun ให้กับศัตรูที่โดน skill นี้ หนึ่ง รอบ และลด stamina ในการเข้ารอบของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากใช้ skill ultimate ฆ่าศัตรูได้จะได้รับรอบพิเศษออกไปโจมตีอีก หนึ่ง ครั้งครับ skill ผสานโจมตีเดี่ยว passive ถ้ามี buff จะโจมตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์และติด debuff ลด stamina ในการเข้ารอบของศัตรูลง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ skill ติดตัว แอล อาร์ เพิ่ม damage ที่ทำได้ สามเปอร์เซ็นต์ทุกๆ ความเร็ว สิบห้า แต้ม และแต่ละรอบจะได้รับเอฟเฟกต์สะสมเวลา หนึ่ง stack ครับ แต่ละ stack จะเพิ่ม damage ของ skill ultimate สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า skill ultimate ของลุงจูเลียสเนี่ยแค่รอบแรกก็แรงมากๆแล้วนะครับ skill ต่อมาครับจะเป็น skill ติดตัว Awake ขั้นที่ สอง เมื่อได้รับ damage จนหงายท้องปังง่างนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือถูกโจมตีจนตายจูเลียสจะคืนชีพ และจะได้รับการฟื้นฟู เอช พี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีผล หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง การต่อสู้นะครับ passive card เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม และนี่ก็คือ skill ทั้งหมดที่ผมแปลมาให้นะครับ ช่วงต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการเปิดกาชากันหน่อยละกันเนาะ แต่ก่อนไปรับชมนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์และสามารถสร้างความบันเทิงให้กับเพื่อนๆได้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆจากทางช่อง Necross Gaming นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่วงบรรยากาศการเปิดกาชาหาจูเลียสแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะเอา ไอ ดี หลักผมก่อนแล้วกัน แต่ว่าผมต้องบอกเลยนะว่าเกมเนี่ยสายฟรีอยู่ได้จริงๆนะครับ ที่เหลือก็ลุ้นกันว่าจะเกลือหรือไม่เกลือแล้วกันเนาะ นี่เลยฮะสำหรับตู้กาชาจูเลียสจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ทีแรกมันจะมี spoil ออกมาคร่าวๆว่าจะมีตั๋วสีส้มมาให้นะครับ ซึ่งไอตั๋วสีส้มเนี่ยมันจะอยู่ณจุดๆนี้เลยเนี่ยฮะคือ login มันก็จะแจกให้เราเลยนั่นเองนะครับผม ตั๋วเนี่ยมันจะเป็นตั๋วเลือกนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอกดรับก่อนเลยละกันนะครับ เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ คนไหนที่อยากเข้ากิลด์ผมนะ ตอนนี้ก็สามารถเข้ากิลด์ผมได้เลยนะครับ พิมพ์ว่า N E C R O S S และกดค้นหาเพียงเท่านี้ก็สามารถค้นหากิลด์ของผมได้แล้วนั่นเองนะครับ นี่เลยกิลด์ผมผมบอกเลยว่าไม่ค่อยมีใครเท่าไหร่ณขณะเนี้ยก็ไม่ค่อยมีคนออนไลน์เท่าไหร่เลยนะครับ ผมก็เลยต้องมาทำในส่วนของประชาสัมพันธ์หน่อยละกันเนาะ ตอนเนี้ยมีอยู่สี่คนนะ ทั้งกิลด์มีอยู่สี่คน โอ้ my god ต้องการคนหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายกิลด์เพิ่มแล้วกัน ตอนนี้มีจำกัดอยู่แค่ สิบสอง นะครับ เผื่อคนสนใจเนาะ ชื่อนี้เลย N E C R O S S ชื่อเดียวกับชื่อผมนี่แหละ อืม อันนี้เป็นตั๋วเลือกนะฮะ ซึ่งในส่วนของตั๋วเลือกตรงเนี้ย มันจะมีตัวละครอยู่ตามนี้เลยนะครับ ไม่มีจูเลียสนะ ในนี้ไม่มีจูเลียสครับ ตัวที่ดีที่สุดสำหรับผมอ่ะ ผมจะเอาน้องชาลอตนะฮะ ซึ่งชาลอตเนี่ยมันเป็นตัวที่ผมขาดอยู่นั่นเอง คือตัวละครจอมเวทส่วนใหญ่อ่ะผมขาด debuffer สีแดงนั่นเองนะครับ ก็เลยว่ากะจะเอาน้องชาลอตเนาะ แล้วก็สำหรับตัวจูเลียสนะครับ จะเป็นสาย damage สีฟ้านั่นเองนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าตอนที่ spoil ออกมาเนี่ยผม spoil มาเป็นในส่วนของ debuffer สีเขียวเนาะ แต่ว่าก็ออกมาเป็นสายสีฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวจูเลียส และก็เป็นสาย damage ด้วยไม่ใช่ debuffer นะครับ สังเกตไหมเมื่อสักครู่เนี่ยผมไม่มีในส่วนของตู้กาชานี้นะ เพราะว่าไอ้ตู้กาชาเนี่ยเราจะต้องมีตั๋วมันก่อน ก็คือไอ้ตั๋วเลือกตั๋วนี่แหละ ทีเนี้ยผมจะไปเปิดกาชานี้เลยแล้วกันนะครับ งบทั้งหมดก็จะมีประมาณ แปดพัน นะครับผม ตีคร่าวๆ เก้าพัน ก็ได้ ไป คือผมก็ต้องการการ์ดจูเลียสด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าหากไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเกมเนี่ยผมค่อนข้างเกลือในระดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวขอยอมยอมโชคก่อนแล้วกันนะครับ ไป เปิดกาชาตู้แจกฟรีกันหน่อย และก็โอเค หย่อมโชคไปฮะ หยอดโชคไปก่อน มาฮะ ขอเป็นการ์ด โอ้โห แล้วเราก็ลุยจูเลียสกันยาวๆเลยฮะ ป่ะ let's go สิบใบแรกครับ นี่ฮะ กรอบทองน้องคุณหนูใส่ชุดสวยงามแบบนี้ และลุงก็ลืมตา โอ้โห ดอกแรกเล่นกูแล้ว เอาเว้ย มาฮะ หนึ่งรุ้ง ขอเป็นอาณาจักรโคเวอร์ อาณาจักรโคเวอร์ มาครับ โอ้โห อะไรเนี่ย
私、
เอ้า โอ้โหได้ตัวซ้ำ
この場所で歌うの好き。
อันนี้มันน้องอะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้ลืมละ เออคาโฮโนะฮะเออจำได้แล้ว healer ฮะก็ถือว่าดีนะหืมออกตัวแรกเลยเหรอไม่มีให้ลุ้นเลยใช่ไหมเนี่ยหลุด rate ครับเกมนี้มันเป็นเกมแห่งการหลุด rate อยู่แล้วนั่นเองนะครับไม่เป็นไรเอาไปทำดาวครับตัวนี้ผมเอาลง พี วี พี อยู่ใช้งานดีในระดับหนึ่งเลยโอเคตู้นี้ตู้กากครับกด skip เลยแล้วกัน ปิ้งปองสีรุ้งไม่มีครับไม่เป็นไร skip ไปเลยครับ และเราก็มาลุยกันต่ออีกสิบใบเลยครับผมไป let's go ตาเอ๋ตัวเองอืมเกลือเค็มปีเอ้ยไม่เกลือเฮ้ยแต่ว่าทำไมการ์ดมันออกมาประตูสีแบบนี้ เออไม่ใช่การ์ดสิเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ครับไม่รู้ว่าการ์ดหรือเปล่าแต่ว่าประตูสีไม้แบบนี้มันมีโอกาสเป็นการ์ดสูงมากๆเลยนะฮะ มาไหมจ๊ะโอเคกุหลาบตกใจแหมนึกว่าจะได้น้องชาลอตซะละเดี๋ยวเปิดกาชาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปเอาตู้เลือกอีกทีหนึ่งนะฮะเผื่อได้น้องชาลอตด้วยไงใช่ไหม อ่าอาณาจักรโคเวอร์ฮะอย่าบอกนะโอ้โหตกใจมาร์สครับนะมาร์สใช่ไหมหรือว่ามาร์คเออชื่อมาร์คจำได้ละเออคือมาร์คเนี่ยจะเป็นคู่หูไม่ใช่คู่หูสิอ่าเลขานุการของท่านจักรพรรดิ เอาจริงอะ เฮ้ยได้ตัวละครหลุด rate สองตัวเลยว่ะ อ๋อได้ฮะตัวนี้ก็เอาไปทำดาวได้นะครับ ถือว่าดีอยู่ไม่เป็นไรหลุด rate แต่ว่าก็ใช้งานได้ดีครับเจ้าเวโต เวโตร่างใหม่กำลังจะมานะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็จะเป็นเวโตตัวเก่าไปก่อนเนาะ ทีมของผมเนี่ย อ่าทำขึ้นสองดาวได้นะไปเราไปเปิดกาชากันต่อฮะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะถ้าไม่ได้นี่คืออาจจะไม่มีรีวิวรูปแบบเต็มฉบับให้นะจ๊ะ โอเค let's go อย่าไปรอฮะลุยกัน let's go วิโอ้โหทองอร่ามแท้แลตะลึงอุ้ยแต่ว่าใส่ชุดธรรมดาแบบนี้ลืมตาไม่เอ่ยไม่ลืม skip ได้เลยฮะโอ้โห ประตูทองอย่าไปหยองใจฮะผมบอกเลยว่ามันก็เป็นเพียงแค่ประตูเพียงเท่านั้นนะครับ อ่ะเราลุยกันต่อฮะ งบจะหมดแล้วนะเนี่ยห้าสิบแล้วนะเว้ยบางคนยี่สิบนี่ออกทั้งการ์ดออกทั้งตัวละครอะไรจะผ่านนั้นใช่ไหมล่ะพ่อหนุ่มแกดัส ตาเป็นอะไรเฮ้ยต้องให้บอกต้องให้พูดตลอดเลยเหรอว่าต้องลืมตานะเฮ้ย มาลุง ลุง ลุงแกนดัส ลุงลืมตาให้ผมแน่ผมอยากได้ลุงเหลือเกินคือไม่ใช่อยากได้ลุงแกนดัสอยากได้ลุงจูเลียสจูเลียสคิงประตูทองใส่ชุดธรรมดาไม่ลืมตาชิบหายแล้วกู เรียบร้อยเลยโอเคฮะ คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะครับว่าเกมเนี่ยมันหลุด rate ไม่พอแล้วมันก็ค่อนข้างเกลือด้วยนะเออ ไอ ดี ไหนดองมาเยอะๆบางทีก็ได้ดีบางทีก็ไม่ได้แบบผมเนี่ยแหละบางคนยี่สิบโลได้แล้วเรียบร้อยโอ้ too easy อะไรเนี้ยโอเคฮะจังหวะนี้ไม่มีรุ้งเรียบร้อยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดู ไอ ดี ถัดไปกันเลยแล้วกันนะฮะเอาล่ะ everyone ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่ใน ไอ ดี สำรองผมเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง ไอ ดี นี้ผมต้องบอกไว้เลยว่าผมขายนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าได้ลุงจูเลียสหรือเปล่าถ้าได้ลุงจูเลียสเนี่ยก็ตั้งใจจะตั้งขายไว้ในกลุ่มเลยนะครับคนไหนสนใจก็ inbox มาได้เลยนะนี่ตัวละครประมาณนี้ขายอยู่สองร้อยห้าสิบนะจ๊ะโอเคไปไปเปิดจูเลียสกันถ้าได้จูเลียสนี่เดี๋ยวขายสามร้อย <laughs> อ่ะมันก็ต้องเก็งราคาขึ้นราคากันหน่อยถูกต้องไหมล่ะ โอเค รับไปฮะ พงเพชรนะ เจ็ดพัน นะครับ รอบนี้ ยี่สิบแปด ใบกับอีก เจ็ดพัน ครับ มาลุยกันเลย จัดไปเรียบร้อย โอ้โห ดอกแรกแตก อือจูเลียสมาแล้ว โอ้โห โอเคฮะ การ์ดมาแล้วฮะ ไอดีนี้ขาย สามร้อย ตึงๆ แน่นอน การ์ดต้องมา เหลือเพชรไปด้วย เหลือเพชรไปด้วย เออ ไอดีมันจะได้มีมูลค่าเพิ่มเข้าไปอีกนะจ๊ะ ไป let's go จูเลียสด้านซ้าย ไม่มีเว้ย ยังไม่มาหรอ ยังไม่มาใช่ไหม ยังไม่มาใช่ไหม เอ็งยังไม่มา ด้านซ้ายมีอะเปล่าไม่มีว่ะ โอ้โห เกลือจังอะเออ ไปฮะ ไอ ดี Caster นี่ไม่รู้ว่าจะเกลือไปไหน เฮ้ยซ้ายมือไม่มีว่ะโอ้ย ความเกลือนี้ท่านได้แต่ใดมาเนคอส โอเค ไปลุยต่อฮะ ด้านซ้ายสว่างวาบ สว่างวาบเลยกู โอเค ลุยกันต่ออีกนิดนึงนะจ๊ะ อีกนิดนึงขออีกนิดนิดเดียวโอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เกลือขนาดนี้ อะไรมันจะเกลือได้เกลือดี เกลือขนาดหนัก เกลือขนาดนี้ไปฮะ โอ้โห นี่อย่างนี่ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห เพชรหมดครับคุณผู้ชมฮะ เฮ้ย อันนี้หนักจริง เออ ตู้เลือกก็มาละ อะไรวะเนี่ย อ๋อ what the fuck is that คุณผู้ชมฮะ อู้ อู้ my god รวมๆนี่เกือบสองร้อยแล้วนะ
処刑の時間だ。
ดวงอะไรจะขนาดนั้น อ่ะ มาถลุงเพชรกันสักหน่อย เดี๋ยวเราจะไปเปิดกาชากันต่อนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันอีก สิบ ครั้งสุดท้ายนะครับ คือถ้าได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้เราก็จบคลิปกันทันทีเลยนะครับ ไป let's go สิบ รอบสุดท้าย อ่ะบ๊ายบาย <laughs> โคตรเหี้ยเลย กูจะเลิกเล่นเกมนี้แล้วนะเว้ย